ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้หนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะคันไม่ใหญ่มากคันเล็กๆน่ารักอรรถประโยชน์ใช้สอยนี่บอกเลยว่าสุดล้ำนะคุณผู้ชมนะ BYD Dolphin Extended Range นะครับผมคันนี้เป็นตัววิ่งไกลนะคุณผู้ชมนะเป็นตัวท็อปสีเทาดำนะคุณผู้ชมนะสวยมากคันนี้มันเข้ามาใหม่งามมากๆคุณผู้ชมนะไม่มีรอยเลยนะจ๊ะใหม่มากๆออปชั่นจัดเต็มสุดๆนะคุณผู้ชมนะใครหารถไฟฟ้าแท้ๆคันไม่ใหญ่มากนะคุณผู้ชมมาจัดคันนี้ได้นะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับผมเปิดได้แบบนี้อ่ะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะมีที่บังของให้อุปกรณ์ครบๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะกว้างขวางนั่งสบายเบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมนะสามารถเก็บของได้โคตรจะเยอะโคตรจะแน่นแบบนี้อรรถประโยชน์สุดๆนะครับผมมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับผมด้านหน้านี่หน้าเขาเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะใหม่มากดีไซน์เนี่ยเลิศหรูมากๆเลยคุณผู้ชมนะเป็นสี two-tone นะครับผมสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับผมไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ตรงกลางนะครับผมมีสลักคำว่า BYD ให้เรียบร้อยหรูหรามากๆคุณผู้ชมนะล้อของเขานะครับผมล้อแม็กอลลอยเรียบร้อยยางใหม่จัดให้สี่เส้นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมสามารถชาร์จแบตได้จากจุดตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะ อ่าสามารถชาร์จแบตได้จากตรงนี้ได้เลยเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับผมครบๆแบบนี้อ่าใครอยากได้รถไฟฟ้าราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมนะเราตัวท็อปแบบนี้ราคาแค่ สี่แสนกว่าบาทจัดให้นะครับผมกระจกมองข้างกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมมี blind spot จัดให้ด้วยนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับผมกว้างขวางนะคุณผู้ชมนะนั่งสบายสุดๆนะครับผมข้างนอกนี่ไม่ใหญ่มากแต่ข้างในนี่บอกเลยว่ากว้างๆเหลือๆนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคุณผู้ชมนะไม่มีรอยเลยนะเบาะคันนี้นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เบาะนี่สภาพดีมากคุณผู้ชมนะสภาพดีมากมีเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญคันนี้มี panoramic sunroof ให้ด้วยออปชั่นจัดเต็มมากคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มมากสภาพใหม่มาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับภายในนะภายนอกก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะมีจอทัชสกรีนตรงกลางจัดให้มีที่ชาร์จแบต wireless โทรศัพท์อะไรมีครบหมดเลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับผมเลขไมล์เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยทั้งหมดแล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะด้านหลังนี่กว้างเหมือนกันนะอ่าผู้โดยสารด้านหลังนี่บอกเลยว่ากว้างกว่ากว้างขวางมากคุณผู้ชมนะกว้างขวางมากมีที่พักแขนจัดให้สามารถใส่แก้วน้ำได้แบบนี้นะครับผมอ่ะเนี่ยตรงนี้เบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานะครับผมอย่างที่บอกไปข้างต้นนี่สามารถพับได้แบบนี้นะครับผมฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะอรรถประโยชน์นะครับผมฉะนั้นการใช้สอยหรือการใช้งานขนของคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้แบบชิลๆเลยนะคุณผู้ชมนะคันนี้สวยงามมากๆสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะคุณผู้ชมนะผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ BYD Dolphin ได้เลยครับผม